สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สองจิ๋วรีวิวของ มีก้ามาเลยมาเลย
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่แปลกมากๆเลยเพราะว่าเรามารีวิวกันอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
ใช่
เราจะทำอะไรกันครับพี่ก้า
วันนี้แม่เห็นคนอื่นเขาแบบเล่นกันไงเราก็อยากจะแบบให้ลูกแบบว่าเล่นสนุกสนานเราก็เลยซื้อเจ้าปูบับเบิ้ลนี้มา
อันนี้อันนี้คือต้องเอาไปเล่นตอนอาบน้ำเหรอ
เล่นตอนอาบน้ำเพราะว่ามันต้องใส่สบู่ อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนวิธีเนี่ยทำยังไงคือเราอ่ะจะต้องหาภาชนะเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม
ไหนมันยังไง ครับ
แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปในปากปู พอเราใส่น้ำเข้าไปในปากปูเสร็จเราก็เอาสบู่ที่เราใช้เนี่ยปาบเขาให้ ใส่เข้าไปพอข้างในมันก็จะได้เป็นน้ำสบู่นะแล้วเราก็กด
อ๋อ
มายัง โอ้ โอ้ โอ้ยเอาเข้าไปข้างในหน่อยน้ำสบู่
อ่ะไปอ่ะเราอยากเข้า
อ้าวมีอยากกลัวเหรอ เป็นไงคะ มีก้าจับอีกหน่อยสิ มีก้าครับ เฮ้ย ว้าวบูบูค่ะ โอ้ แดดดี้ลองอุ้มมีย่ามาหน่อยสิคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไหนจับดูสิ ฟองน้องเอาไหม
ได้ไหม
เอาไหม
โอ้ โอ้
ลูกคนหนึ่ง
เออ
ไม่ชอบแต่มีก้าชอบไหมโอ้ยมีก้าชอบอ่ะ อุ้ย อุ้ยอ่ะมีก้ากดเปิดให้มามีหน่อยครับกดเปิดตรงนี้ครับ กดเปิด อุ้ย ว้าวอ่ะกดปิดให้มามีหน่อยครับ ว้าว
โอ้ไม่ชอบไม่ชอบ
อ๋อน้องไม่ชอบโอเคน้องไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่เป็นไร
อ้าว อ้าว มันลื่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 นให้พี่บีมฝากอุ้มน้องหน่อยค่ะ
กลัวปู
พี่บีมฝากอุ้มน้องหน่อยค่ะ
อุ้มมาดูกลัวไหม กลัวปูเขากลัวปู
โอ้อันนี้กลัวร้องไห้ ดูสิ
ไม่เป็นไรลูก ปูไม่ต้องกลัวปูอร่อยนะปูอร่อยปูอร่อยลูกอร่อยมากเลย
มีย่าบอกชอบปูไทย ไม่เอาอันนี้
มีน่ากลัวปูหมามี
มีย่ากลัวปู
อืม
โถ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 
เอางั้นผมบอกเลยวันนี้สองจิวใจแล้วเฟล
เฮ้ยไม่เฟลดิมีก้าชอบ
เอาเหรอ เอาเหรออันนี้ก็เรียกว่าอยู่ที่คนแล้วล่ะเนาะมีก้ามีก้าชอบแต่มีย่าไม่ชอบอันนี้ควรจะติดไว้ตรงนั้นนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่คือจะบอกว่าเดี๋ยวขอปิดน้ำก่อนแป๊บนึงนะคือจะบอกว่ามันเหมาะกับการเล่นตอนแบบอาบน้ำเท่านั้นเพราะถ้าเราเล่นแบบที่เราไม่อาบน้ำอ่ะมันเลอะเละเทะเห็นปะ
คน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 
แล้วนางอ่ะมีจุ๊บจุ๊บสามอันนี้ถ้าสมมติเรามีกระจกเราก็แปะได้
อ๋อ
แล้วเขาก็จะทำเป็นฟองแบบเหมือนไข่ปูอะ
โอ้
คือตอนแรกที่เราคิดอะเราคิดว่ามันจะเป็นฟองแล้วก็ปูออกมาอย่างนี้นะคะปูออกมาแบบทีละอันใหญ่ๆปูแต่สิ่งที่เราได้นั้นคือเหมือนปูอ้วกไข่ตัวเองออกมา
เขาออกแบบไข่ปู โอ้ไม่
ล้างมือหรือยังมิก้า
อ่ะล้างมือครับไหนล้างมือเองล้างมือเองโชว์ล้างมือก่อนโอเค
อ่ะอ่ะล้างมือใหม่ ล้างมืออ่ะปิดน้ำ
ล้างมืออ่ะปิดน้ำด้วยครับปิดน้ำโอเคครับ
โอ้โห อ่ะทีนี้ล้างเท้าล้างเท้าเปิดน้ำหน่อยครับโอ้โห
อ่ะแล้วล้างเท้าล้างเท้าอ่ะเปิดเปิดเปิด โอเค ล้างเท้า
ล้างเท้าล้างเท้า
โอเค โอเค
อ่ะปิดน้ำหน่อยครับ
อ่ะปิดน้ำครับปิดน้ำครับ
ปิดปิดครับปิดโอเค
ปิดครับโอเค เก่งมากปรบมือให้ตัวเองครับโอเคครับโอ้ปรบมือแบบไม่ต้องชูนิ้วนั้นครับนิ้วนั้นไม่ต้องชูลูก
อ่ะปรบมือให้ตัวเองจ้ะหนักไหม มิก้าเมื่อกี้มิก้าชอบปูเมื่อกี้นี้ไหมถ้ามิก้าชอบปูมิก้าปรบมือให้หน่อยครับปรบมือโอ้ยมิก้าชอบปู โอเคก็คนหนึ่งชอบคนหนึ่งไม่ชอบก็ถือว่าโอเคที่ซื้อมานั้น
คนหนึ่งชอบคนไม่ชอบ อ่ะผ่านครึ่งหนึ่งครับ
คุ้มค่าละฉันคุ้มค่าละก็ซื้อออนไลน์เหมือนเดิมนะคะซื้อออนไลน์เหมือนเดิมราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทก็ไปดูแล้วแต่แบบแล้วแต่ร้านแล้วแต่แอปแล้วแต่อะไรใดๆใช้ได้อยู่ลูกชอบทุกคนไปหมดแล้วเล่นสนุกแล้วงั้นกี้ขอปิดรายการเองแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออถ่ายเขาไปเลย แล้วก็
subscribe กดกระดิ่งกด see first ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปหาของแบบน่ารักน่ารักเจ๋งๆมาให้ดูใหม่นะคะไปละ